สวัสดีจ้ามาใหม่อีกรอบแล้ว เมื่อกี้ไม่กรอบ รอบเมื่อกี้ไม่กรอบนะคะ รอบนี้ไปทอดมาใหม่ กรอบแน่นอนนะจ๊ะ อืมกรอบแล้วค่ะ กูด อร่อยมาก มาต่อกันนะคะ หลังจากเมื่อกี้เราทอดไม่กรอบนะคะ นึกว่ากรอบแล้วเราก็เลย แต่กินแล้วไม่กรอบก็เลยเอาไปทอดใหม่ รอบนี้กรอบมาก อร่อยมาก ฟังเสียงนะคะ กรอบมาก อร่อยมาก อืม อร่อย กรอบ กินเล่นอ่ะ กินกับข้าวก็ดี กินกับแกล้มก็ดี แต่ฉันกินเล่นอ่ะ กรอบอร่อย กรอบมาก เมื่อกี้เน็ตกระตุก เน็ตสะดุด โทรศัพท์สะดุด เลี่ยนมากเลยอะ อร่อยไหมอร่อย หอมไหมหอม กินได้นิดหน่อย กินเยอะแล้วเลี่ยน กินไม่เยอะเลี่ยน สังเกตไหมคะว่าไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ เนี่ย กินแล้วก็เลี่ยน กินได้กินได้นิดหน่อย เพราะว่ามันเลี่ยนอะ แค่นี้ก็เลี่ยนแล้ว ชอบกิน หอม อร่อย เนื้อสัตว์อะนะ กินได้นิดเดียว แล้วมันก็จะเลี่ยนมาก แล้วเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะดิฉันต้องไปหา ยำเผ็ดๆ หรือว่าตำเผ็ดๆกินอีกแหละ แก้เลี่ยน แก้เลี่ยน เน็ตกระตุกแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย